กินอ่ะ
ไม่เท่าไหร่คือเรากินนมเยอะตลอดอยู่แล้วอ่ะอืมปกติเรากินนมเยอะตลอดอยู่แล้วอ่ะวันละเป็นขวดใหญ่ๆอ่ะอืม
มันแล้วแต่คนแน่เลยอ่ะ ว่า
เบนทุเลศกินให้หมด
ครึ่งชั้นไงเก็บไว้ให้คนอื่นกินบ้าง
คิดถึง คิดถึงบ้าง
กิน
วันนี้พักผ่อนกันตาม
ครึ่งหนึ่งได้ไหมป้อนป้อน
ครูมันมีอีกครึ่งหนึ่งนะเอาเปล่าอันนี้มันน่าเกลียดมันมีอีกครึ่งหนึ่ง
คุยครูโอเค
หนูล้างมือแล้วเมื่อกี้เมื่อกี้หนูล้างแก้ว
ครู ครูโอเค
น่ารักเหงาไหมอยู่กันสามคน
มันมันก็มันก็เหมือนแปลกไปที่แบบว่าคนเดิมไม่อยู่อะไรเงี้ย พอมาอยู่จริงๆมันก็ ซ้อมมากกว่า
ก็ดีแล้วตั้งใจขึ้น
เหงาไหมนี่ครูถามคนนี้เหงาไหม
เหงาไหม
นี่มดถึงพื้นเก่งมาก
อ่าไม่
เรา
โบต้องขาชิด
นี่ไง
ไปทางขวามือ เอ้ยเขาก็ทำได้ครับ
แต่ก่อนมดได้แค่นี้ครู
ได้ใช่จำได้
ก่อนเข้าห้อง
ทุกคนเลยเนี่ยเหมือนกันหมดเลย
ไอ้ก่อนเข้าบ้านเนี่ย
หนูหนูเดี๋ยวนี้หนูถึงหมดเลยอ่ะ
ดีใจมาก
ดีแล้ว
ไอ้ที่แบบอย่างเงี้ยถึงหมดเลย
อืมแพลวได้เยอะ
มันทำให้บุคลิกเราดีด้วยนะ
อ่ะ ใช่แบบ
เนี่ยเห็นชัดเลยว่าดีขึ้นบุคลิก
อึ้งมาก
<laughs> อันนี้จะเกรงอยู่บ้างเวลา
เก่งค่ะ
เหมือนเทเลทับบี้เหมือนจัน
อ๋อ อะไรนะ
เป็นเพื่อนกันเหมือนจัน
จริงเหรออาจารย์เป็นเก่งเหรอ
โอ้เทเลทับบี้เลยจ้ามันชอบทำอย่างนี้
<laughs> จริงเหรอ
เออน่ารัก
นี่แหละเพื่อนกัน
โอ้ยเท่ากันเลยเหรอ
มัน ก็เท่ากันนะครูมันเกิดก่อนแพ้สิบกว่าวันเอง
อืม
มันมันเหมือนโตกว่าไหม <laughs> ไม่อะ
ไม่นะ อาจจะรูปร่างปะ
ไม่รู้
แต่ดูดูพอๆกันอืม
ดีแล้วครูดีแล้วเพราะจริงๆแล้วหนูเป็นพี่มันนะ
เอาเหรอ
เป็นรุ่นพี่ แต่แค่อายุเท่ากันอะไรอย่างเงี้ยโอ้ยเดินเก่งหลุด
อืม
อยู่ที่โรงเรียนเป็นรุ่นน้องอะไรอย่างเงี้ย
อ๋ออยู่โรงเรียนเดียวกันด้วย
ใช่เคยตอนมต้นค่ะ
โรงเรียนอะไร
จุฬาภรณ์พิษโลก
อยู่พิษณุโลก
ใช่
อืม
ครูรู้จักจุฬาภรณ์มาคะ ไม่รู้จักครูเป็นคนจังหวัดอะไร
กรุงเทพ
กรุงเทพเหรอครูเรียนที่ไหนอะ
ราชินีบน
หนูอยากเรียนมาก
รู้จักปะจริงเหรอ
ราชินีล่างไหมคะ
มันมีราชินีกับราชินีบน แหมอยากรู้หนูเป็นคนจังหวัดกรุงเทพสงขลา
กรุงเทพ
สูงค่ะ
พ่อครูทำงานสงขลา
ทำอะไร
บริษัท พูดได้ปะเป็นบริษัทน้ำมันอะอยู่กลางทะเล
อ๋อ อ๋อ
พี่ที
ประมาณนั้นเชฟเออประมาณนั้น
อ๋อ อ๋อ
เขาพ่อไปใต้ทุกวันเลยไอ้ทุกทุกอาทิตย์เลยอะ สงก็หาดใหญ่ ใช่ปะไปเล่นคอนเสิร์ตบ่อย
<laughs> หัดใหญ่หัดใหญ่
วันหลังไปสิไปเล่นเซ็นทรัลหาดใหญ่บ่อยมาก
เฮ้ย
เฮ้ย
งา
จริงเหรอเป็นคนหาดใหญ่